เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันแบบปะปายนะครับก็หลายๆเหรียญ กำลังเดินทางเข้ามาและถ้าเมื่อมาถึงแล้ว ครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้นๆ เข้ามาพูดมาคุย มาบอกนะครับเออให้ดูแบบนี้นะดูเหรียญแบบนี้นะลักษณะแบบนี้นะ ถ้าดูแล้ว บางทีเหรียญที่อยู่ในมือเราหลายคนไม่รู้นะครับว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงมากขนาดไหนในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงสองเหรียญนี้แล้วก็ใช้คำว่าดูเพียงแค่ปีพศ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขายได้ และที่สำคัญ ถ้าหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ สองเหรียญสองพศนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับจะถูกจะแพงยังไงก็ว่ากันไปเนาะถ้าดูแล้วเพื่อนๆพี่น้องเออเฮ้ยยังไม่ถูกใจ ก็ยังไม่ต้อง ขายก็ได้ โอเคไหมนี่ครับผมทีนี้ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็ลองลองดูนะครับเผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ด้วย นี่ครับผมทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับเหรียญแรก จำนวนการผลิตในสี่ล้านกว่าเหรียญก็ถือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่น้อยเลย ไม่ใช่น้อยเลยแต่เหรียญนี้มีราคาแล้วหลายคนก็รู้ว่ามีราคา เหรียญนี้ก็คือเหรียญหนึ่งบาทโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับจำนวนการผลิต สี่ล้านกว่าเหรียญ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทเล็กรุ่นแรก เนี่ยครับผมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับและที่สำคัญเหรียญนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย จะมีทั้งหมดอยู่สองบล็อกก็คือช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวตอนนี้ครูโด่งไม่ได้นำ ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวมาให้ดูเดี๋ยววันหน้าจะทำมาให้ดูนะครับ เหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าช่อฟ้าสั้นราคาจะถูกกว่าช่อฟ้ายาวจะแพงกว่า นะครับผมนี่ทีนี้ เหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ามันก็ต้องยอมรับนะครับอีตอนที่โอ้โหอีตอนที่ครูโด่งได้มาตอนในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตใหม่ๆนี่เหรียญตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยอ่ะถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หลักพันน่ะช่อฟ้าสั้นนะถ้าช่อฟ้ายาวนี่ก็พันห้า โอ้โหสูงมากเลยแต่ว่าปัจจุบันราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมามันก็ต้องยอมรับ สำหรับเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อ เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทสำหรับช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้ายาวก็ว่ากันไปใครมีเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้าสั้นสองร้อยห้าสิบบาท ครูโด่งรับซื้อนะครับก็ติดต่อมา โอเคไหมดูเพียงแค่ปีพศก็มีราคาแล้วช่อฟ้ายาวก็ราคาสูงช่อฟ้าสั้นราคาก็ลงมา ขอให้เป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับโอเคไหม นี่คือเหรียญแรก ทีนี้มาถึงเหรียญที่สองไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปเลย เหรียญที่สองนี้เป็นเหรียญ สลึงสีทองเหลืองแล้วก็เหรียญนี้ครูโด่งจริงๆครูโด่งก็ซื้อมาเป็นสิบเหรียญแล้วล่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสลึง ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญสลึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับจำนวนการผลิต ห้าล้านหนึ่งแสน แปดพันเหรียญห้าล้านกว่าๆนะครับนี่ เช่นเคยเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำดับสาม ลำดับสามนะครับเป็นเหรียญปกติโดยทั่วไปนะหรือว่าจะเป็นลำดับห้าก็ได้ก็แล้วแต่คนจะเรียกแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ผลิตมา ห้าล้านกว่า เหรียญนี้ ครูโด่งรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ต่อหนึ่งเหรียญสามสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ห้าสิบบาทเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็อยู่ที่สามสิบบาท ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเพียงแต่ขอนิดนึง ใคร คงจะไปเอาเลขหนึ่งแต่งเป็นเลขศูนย์เพื่อนำมาขายหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่า ครูโด่งมองเห็นแล้วก็มองออก ดูนะครับเพียงแค่ปีพศก็ขายได้ สองเหรียญสองพศนี่หลายคนก็ถามให้ครูโด่งรับซื้อพศอะไรบ้างเราไปนั่งไล่เรียงทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวก็เลยอธิบายเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาได้นะครับเหรียญ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบและเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าสำหรับเหรียญหนึ่งบาทอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็อยู่ที่สามสิบบาทถึงห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญแต่ก็เนะนิดนึง มีเหรียญเดียวสองเหรียญเหรียญสองเหรียญมาเสนอขายก็มันไม่คุ้มกับค่าส่งเพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจเนาะนี่วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้เช่นเคย อย่างที่บอกนะครับใครก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ธนาคาร แบงก์ชาติจะมีการจำหน่ายจ่ายแรก ธนบัตรรุ่นใหม่ของรัชกาลที่สิบออกมาเป็นธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคาห้าสิบบาทและหนึ่งร้อยบาท จริงๆมีความพิเศษมากเลยคนที่เป็นนักสะสม สมควรไปแลกเก็บเอาไว้ถ้าไม่แลกวันนี้วันหน้าอยากได้ต้องใช้เงินสูงกว่าถึงแม้ธนบัตรนี้จะเป็นธนบัตรที่ ใช้ระบบหมุนเวียนก็จริง ไม่ต้องไปห่วงพ่อค้าละครับพ่อค้าหรือว่าคนที่ดีลกับธนาคารได้อะเขาได้เลขส่วนใหญ่จะได้เลขสวยๆไปแล้วแล้วก็ได้แหนบดีๆไปแล้วล่ะ ของดีๆไม่ค่อยถึงเราหรอกแต่ว่าเราก็เป็นนักสะสมเนาะก็เก็บเอาไว้แต่ถ้าเกิดใครแลกเพื่อนำมาขายมาจำหน่ายก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่ามีโอกาสขาดทุนด้วย ขาดทุนคือถ้าคุณไปซื้อแล้วมาเก็บไว้มันก็ตุนตุนเอาไว้เฉยๆอ่ะ ถ้าไม่มาออกมาขายมาจำหน่ายเนาะแต่ไม่ใช่ขาดทุนแบบหนึ่งร้อยบาทหรือแปดสิบบาทหรือเก้าสิบบาทไม่ใช่ ก็ลองลองดูนะครับก็เราก็พยายามที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะอ่ะคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ใครมีทักทายมานะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ